เพราะว่าไม่ได้ใส่เสื้อ
ถ่ายตรงนี้แหละ
ไม่ได้เสียงน้อย
มา
เป็นไรหรอก
ดับไฟดับไฟ
ราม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 
เลือก เลือก
เอาแล้วไม่ไปยืนกระจายกันเอาไปเอา
เนี่ยเหรอ
อ่
นี่
Happy
า
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
หนึ่ง
birthday เอายัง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 
จะพาไม่ได้ไปเลยนะ
เอาเออว่ะ
มามามา
หนึ่งสองสาม
เอาร้องได้เลยนะ
Happy birthday
Happy birthday to you
Happy birthday
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday
Happy birthday
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
Happy birthday
นะเป่าคะ
มานะ
มี
สุขสันต์วันเกิ
เออดูสันวันเกิดครับโอ
ด
เอ๊ะอย่าเพิ่ง
้ย
มามา
อ้าว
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 อ้าวหายไปแล้ว
เออแม่ให้ไปแล้วอ่ะ
หายไปลูกนึงแล้ว
อุ้ยสตรอเบอรี่
ดับไปแล้ว
มามาแล้ว
อ่ะอ่ะอ่ะ
เมื่อกี้ใครกระแทกไหล่ดารา
มาตรงนี้ดิ
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ค่ะคณะค่ะ
ถ่ายวิดีโอไปแล้ว
อ้าม
โทรศัพท์นั่นไปไหน
โอ้ปีนี้มีของขวัญด้วยอ่ะ
มามา เออ
อ้าวก็ต้อง
สามสิบปีสอง
ใครรู้จะไปสู้
สิบปีสอง
เออขอบคุณนะคะ
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
เออเขาถ่ายเดียวเดี๋ยวไปตัดเอา
เอาไปใช้ด้วยนะ
โอ้สาธุ
อ๋อ
เออ
ขอโทษขอโทษขอโทษ
เอาถ่ายให้ที่มอบให้แม่หน่อยที่อ่ะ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 
ถ่ายเลย
แต่เสื้อแล้วเขาให้แม่มาในถุงอะไรแล้วแต่เขาให้แม่ล่ะ
โอ้ฮานะ
อ๋อนาแรมนาแรมต้องให้โอ๊ต
อันนั้นของยายโอ๊ต
นาแรมต้องให้โอ๊ต
อ่ะ
ถ่ายตอนนั้นแหละมอบให้หยุดหน่อยสิ
นี่ไงถ่ายเดียวไว้เขาไปตัด
ไม่ตอนมอบเสื้อจะถุงครับแรงเฉยๆเองมันต้องเห็นมันเสื้อดิ
เออ
ถุงครับแรงเดี๋ยวให้ถุงเปล่าๆป่าวะ
เขารู้มีของขวัญในนี้
มีของอยู่ในนี้
อ๋อต้องนั่งมอบถุงครับแรงกัน
จับออกมาก็ได้
เย้อะไรมั่งน่ะจ้าเอ๋ฮาชิครับชอบไหมครับ ชอบไหม
ของอาชีพเหรอ
ชอบไหมชอบไหม
ชอบ ที่บอกชอบ
หอมแก้มหน่อยดิหอมแก้มหน่อยดิ
หอมแก้มหน่อยสิ
หอมแก้มยายอุดหอมแก้มยายอุดหอมแก้มยายอุด
ก็ยายก็ยาย
หอมแก้มยาย
นี่ของแก
นี่
เออมีการ
อร่อย
ไปนะ
มันเชี่ยวว่ะ
เออ
มาเก็บไว้
มีการปรบมือด้วยนะ มามาอีกแล้ว
อร่อย